กรณีที่มีคุณศรีสุวรรณและมีคุณเจ๋งดอกจิกหรือคุณยศวริศและแล้วก็คุณพิมพ์ณฐาด้วยนะคะคราวนี้มันเหมือนกับงานเข้ารวมไทยสร้างชาติเนาะเพราะทั้งสองคนนี้เนี่ยนะคะอยู่ในรวมไทยสร้างชาติเลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาโดยทางพรรครวมไทยสร้างชาติได้มีการประชุมตั้งกรรมการตรวจสอบเจ๋งดอกจิกและพิมพ์ณัฐฐาขณะที่เจ้าตัวชิงลาออกก่อนแล้วก็เลยมีการสั่งไล่เช็คประวัติคณะทำงานรัฐมนตรีและกรรมาธิการนะคะในส่วนของพรรคโดยยืนยันเป็นความผิดส่วนบุคคลไม่เกี่ยวการเมืองเล่นงานพรรคนะคะเมื่อวานนี้ที่พรรครวมไทยสร้างชาติมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคโดยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในฐานะหัวหน้าพรรคนะคะเดินทางมาเข้าร่วมประชุมโดยเข้าทางประตูด้านหลังส่วนนายยศวริชชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกและนางสาวพิมพ์ณัฐฐาจิรพุทธิภาคอดีตผู้สมัครสสรวมไทยสร้างชาติไม่ได้เดินทางมาแต่อย่างใด
ถูกต้องค่ะ
ต่อมานายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์โฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติแถลงภายหลังการประชุมบอกว่านายสัญญานินสุพรรณสสนครสวรรค์พรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะประธานกรรมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระสภาผู้แทนราษฎรได้ลงนามให้นายยศวริชชูกล่อมพ้นจากตำแหน่งที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการกิจการศาลแล้วขณะที่ได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนางสาวพิมพ์ณัฐฐาอดีตผู้สมัครสสรวมไทยสร้างชาติแต่นางสาวพิมพ์ณัฐฐายื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรควันเดียวกันนี้กรรมการจึงไม่จำเป็นต้องตรวจสอบค่ะ โฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยบอกว่าพรรคยังสั่งการให้ตรวจสอบคณะทำงานของคณะรัฐมนตรีในส่วนของพรรคและประธานกรรมาธิการ โดยภายในนะคะ โดยการตรวจ โดยการประชุมพรรคครั้งหน้าเนี่ยนะคะก็ให้ส่งรายชื่อให้เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติว่าไปกระทำการอันใดที่สร้างความเสียหายให้กับพรรคหรือไม่ โดยยืนยันนะคะว่าพรรคเนี่ยจะไม่มีการปกป้องเบื้องต้นยังไม่พบสมาชิกบุคคลอื่นนอกเหนือจากสองคนที่มีความเชื่อมโยงกับข้อกล่าวหาข่มขู่เรียกเงินอธิบดีกรมการข้าวสามล้านบาทหากมีเพิ่มเติมผู้บริหารพรรคยืนยันชัดเจนว่าจะไม่ปกป้องคนผิดหากมีข้อมูลก็พร้อมจะส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดี ผู้สื่อข่าวถามถึงประเด็นที่ว่าที่ประชุมเนี่ยมีการคุยกันหรือไม่ว่าเรื่องนี้อาจเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติบอกว่าไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองแต่มองเป็นเรื่องความบังเอิญที่จับตัวเจ๋งดอกจิกที่ทำเนียบรัฐบาลมองเป็นความผิดทางอาญาส่วนบุคคลซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายหากวันดังกล่าวนั้นเจ๋งดอกจิกอยู่ที่รัฐสภาก็ต้องไปจับที่รัฐสภา แล้วที่สังคมเนี่ยนะคะมีการตั้งข้อสังเกตข้อสงสัยกันว่าให้เจ๋งดอกจิกพ้นจากตำแหน่งคณะทำงานตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก แต่ยังปรากฏภาพเจ๋งดอกจิกเข้าร่วมประชุมคณะทำงานตรวจราชการคณะสิบเอ็ดและนายพีรพันธ์ก็ได้ชี้แจงชัดเจนแล้วว่าต้องการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนให้คนอื่นเข้ามาทำงานจึงให้เจ๋งดอกจิกพ้นจากตำแหน่ง พอถามถึงประเด็นว่าได้มีการพูดคุยกับคนที่นำเจ๋งดอกจิกเข้ามาที่พรรคบ้างหรือไม่คุณอัครเดชบอกว่าสอบถามเลขาธิการพรรคแต่ยังไม่ได้ชี้แจงเรื่องนี้คงจะมีการสอบถามอีกครั้งว่าใครเป็นคนพาเจ๋งดอกจิกเข้ามาในพรรคแต่เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าเจ๋งดอกจิกเคยเป็นแกนนำเสื้อแดงและกลับใจในนามกลุ่มคนไทยรักชาติและส่วนตัวไม่ได้รู้จักเจ๋งดอกจิกแต่ไปเจอกันที่สภา ให้สัมภาษณ์ยาวต่อไปถึงประเด็นว่ามีการร้องเรียนบุคคลทั้งสองเข้ามาที่พรรคบ้างหรือไม่นายอัครเดชบอกว่าไม่มีเลยและพรรคก็ไม่ได้ระแคะระคายถ้ามีก็คงดำเนินการหัวหน้าพรรคคงไม่ปล่อยไว้แน่นอนเพราะขณะนี้ขณะตอนนี้เนี่ยพอทราบเรื่องก็ยกเลิกคำสั่งทันทีเพราะฉะนั้นยืนยันได้ว่าเรื่องนี้เป็นพฤติกรรมส่วนบุคคลอย่างไรก็ตามพรรครวมไทยสร้างชาติมี หกหมื่น กว่าคนก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีซึ่งเป็นเรื่องปกติของทุกพรรคการเมืองที่เป็นแบบนี้แต่สิ่งที่สำคัญคือความรับผิดชอบของพรรคการเมืองและผู้บริหารพรรคเมื่อทราบเรื่องก็ให้พ้นจากตำแหน่งทันทีเพื่อให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อพิสูจน์ตัวเองเราไม่มีที่จะมายื้อแสดงให้เห็นถึงความจริงใจในการไม่ปกป้องคนผิดและสนับสนุนให้ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายอย่างเต็มที่ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าในการแถลงข่าวเนี่ยนะคะ เมื่อสักครู่อ่าเนี่ยแหละเนี่ยแหละนะคะคุณอัครเดชเนี่ยก็นำเอกสารมาแสดงให้สื่อมวลชนดูซึ่งประกอบไปด้วยเอกสารที่นายสัญญาได้ลงนามในหนังสือให้นายยศวริศพ้นพ้นจากตำแหน่งที่ปรึกษากรรมาธิการพ้นจากตำแหน่งประธานที่ พ้นจากตำแหน่งที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมมันก็คือเมื่อวานถูกไหมคะสามสิบเอ็ด
ค่ะ
มกราคม แล้วก็ใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคของนางสาวพิมพ์ณัฐฐาที่ขอลาออกในวันเดียวกันนี้เช่นกันค่ะ